สวีทเล็ก มิวสิค เฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม ชวนดื่มด่ำสุนทรีแห่งดนตรีสัมผัสลมหนาวริมอ่างเก็บน้ำ ไรหวานสนิทรีสอร์ทสระบุรี รวมกับคณะผู้จัดกลุ่มสวีทเล็กขนทัพศิลปินแถลงข่าว การจัดงานคอนเสิร์ตสวีทเล็ก มิวสิค เฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม คอนเสิร์ต รับลมหนาวท่ามกลางขุนเขา และริมอ่างเก็บน้ำธรรมชาติ โดยคณะผู้จัดงานได้ร่วมพูดคุยถึงวัตถุประสงค์และรายละเอียดในการจัดเทศกาลดนตรีในครั้งนี้ พร้อมให้ทุกคนได้มาสัมผัส และยังเป็นการผลักดันการท่องเที่ยวภายในจังหวัด สร้างรายได้แก่ชุมชนอีกด้วยค่ะ และในงานยังได้รับเกียรติจากวงบางลำพูบลูคอมพานี อาบูและยามิน ศิลปินมากความสามารถมาร่วมแสดงดนตรีให้ได้ชมกันแบบสดๆ นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากวงนั่งเล่น และประพลกระจ่างพักเดี่ยวกีตาร์ไทย ร่วมงานครั้งนี้ และที่พิเศษอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือศิลปะบำบัดของกลุ่มศิลปินคนพิเศษ ที่ได้มาร่วมโชว์ฝีมือวาดภาพให้ได้ชมกันในงานด้วยค่ะ สำหรับคอนเสิร์ต สวีทเล็ก มิวสิค เฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ
จากว่าเราตระหนักถึงนะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ในประเทศไทย
ค่ะ
กำลังพัฒนานะครับประกอบกับอุตสาหกรรมการบันเทิงและการแสดงเนี่ยนะฮะกำลังเกิดขึ้นอย่างมากนะครับ เราก็เลยถึงว่าจะสร้างคอนเสิร์ตนะฮะที่มีคุณภาพนะครับทั้งในด้านกายภาพ แล้วก็คุณภาพของการแสดงและเสียง
ค่ะ
แบบนี้ด้วยครับเพื่อจะเป็นต้นแบบนะครับ นะฮะของการจัดอีเวนต์หรือการจัดแสดงคอนเสิร์ตของประเทศต่อไปครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้มีมีมากกว่าการจัดอีเวนต์นะครับ เพราะว่าเราถือว่าเป็นการเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการแสดงดนตรีการแสดงต่างๆ แล้วก็ยังมีงานศิลปะพวก painting ต่างๆนะครับ
ค่ะ
จากกลุ่มนะครับบุคคลนะครับน้องๆเด็กๆที่เป็นออทิสติกที่มาร่วมงานกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นคนเข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับ นอกจากจะได้รับนะครับความรื่นรมย์ความสุนทรีนะครับ นะฮะทั้งด้านด้านเสียงนะครับ ด้านกายภาพแล้วยังได้งานศิลปะด้วยนะครับ กลับไปคือว่า เป็นการจัดคอนเสิร์ตที่มีคุณภาพ
ค่ะ
คนเข้ามาร่วมฟังก็จะมีคุณภาพครับ
ค่ะ แนว
แนวเพลงอาจะไม่ไม่ได้กำหนดว่าเป็นเป็นเป็นแนวไหนนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะมีทั้งบลูส์มีทั้งโฟล์กมีทั้ง
ค่ะ
อีสานฟิวชั่นอะไรเงี้ยครับที่มาแจ๊สแล้วก็มีความ
อาแต่แต่สไตล์ก็จะเป็นแบบ feel feel ชิลๆอะไรแบบนี้ไหมคะหรือ
ก็มีความสนุกด้วยครับ
อา
มินก็จะเป็นจะจะร่วมในงานนี้แล้วก็มีบางลำพู
บางภูก็จะเล่นเป็นเน้นเป็นบลูส์แล้วก็เพลงของตัวเองเป็นหลักครับ
<laughs>
ครับ ต้องต้องมาชมครับ ก็มีครับมีงานงานงานใหม่ที่กำลังจะออกครับของของบางลำพูบลูส์คัมพานีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นที่งานนี้อยู่ครับ
อ่า ค่ะ
เรามีบริเวณป่าธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วเราอยู่ห่างจาก กรุงเทพประมาณร้อยกิโล
ค่ะ
ใกล้มากนะครับ มีภูเขามีน้ำมีป่า
ค่ะ
นะครับ บรรยากาศน่าจะฟังเพลงในที่โล่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นแหล่งดึงดูด แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราทำเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่ง เราส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงเราแล้วก็ในบริเวณเราด้วยนะครับจะได้มี เป็นที่รู้จักนะครับของสระบุรี
ค่ะ
และอันที่สุดท้ายเนี่ยคือ เราจะช่วยในสังคม
ชุมชน
ชุมชนรอบข้างเรานะครับ มีรายได้มี โรงเรียนยากจนมีอะไรเราก็จะส่งเสริมนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้จัดคอนเสิร์ตนี้มาเพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็ความร่วมมือของชุมชนครับ ขอบคุณครับ
เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพนะครับ สวยงามนะครับนะถ้าเกิด
ค่ะ
ประกอบกับดนตรีแล้วจะ แสดงถึงศักยภาพของพื้นที่และก็ดนตรีนะครับ งั้นขอเชิญนะ ขอเชิญ
ค่ะอืม
งานจะจัดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การ ประชาสัมพันธ์ของ บัตรคอนเสิร์ตอะไรนี้ท่านนายกครับ
ก็ติดติดตามได้จาก เว็บไซต์เรานะครับ ในการซื้อตั๋วนะครับนะฮะแต่ขอเชิญชมจริงนะครับ คือว่า อาจจะได้เห็นไม่ไม่ได้อ่านนะครับ ได้เห็นการจัดคอนเสิร์ตที่มีคุณภาพนะครับ เราใช้มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะครับ ความสะดวกสบายนะครับ คุณภาพของเสียงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความงามนะครับของสถานที่แล้วก็ของดนตรีด้วยนะครับ แล้วก็งานศิลปะที่เรา จัดแสดงมาให้ด้วยครับ ขอเชิญชมครับ ขอเชิญ